เยอะเหลือเกิน
เดี๋ยวว่าที่
อืม
ตายต้องตายให้เท่ๆนะเออตายให้เท่ก่อน
ตาย เบิ่งอสบ้านเฮาตัวเมื่อบ้านเห็นบ่
ครับ
ยืนจ้องอยู่อสขึ้นเปิด
บ่มีราศีเลย
อยู่
หมูกับพ่อมองเลยแหละอสอะ
เออ หื
นั่นแหละมีแค่นั้นแหละ
เห็นอสแล้วตกใจเลยว่าพุ่นน่ะนายทหารใหญ่บ่เด้
อ๋ออยู่นี่เหรอ
อืม
รอบนึงเขา
อสบ้านเฮายืนจ้องเฝ้าเวรอยู่หน้าอำเภออสอยู่ปาดบางเทื่อบางคนหก
เออ
เอ เอ สองบางคนก็มีไปกับปลัดฮะ
อันนี้อากาอากาอากาอสใส่อากา
ยีนี่มันอากาศมันสั่งเข้ามาดิตอนซาลัมดิ
ครับอืม
ตอนอันนั้นเขาสั่งเข้ามานะ เขาเขาชานชานยังก็
อสใส่อากา
ไอ้น่ะ ยังกับหัวหน้าพรรคเมื่อกี้พรรคมหาไทยน่ะสั่งอากาศบอกละหกหมื่น
คือถูกเลย
หืม
คือถูกเลย
เขาว่าแพ้เอ้ยแสนกว่า
เออ
บอกละแสนกว่าแต่จริงๆมันฮะ
เอเอ เอสองน่ะสองแสนอากาหกหมื่นโอ้
โมเมนต์จักแสนกว่า
อืม
อากาศน่ะบอกซื้อมาแพงเกิน โอ้ตลาดมืดมันถึงบ่ เอ สอง
อืม
แม่นบ่ล่ะ เอาไปซื้อปืนเถื่อนมาที่หมื่นกว่าบาท สมัยก่อนมือมือผมเอาไปยิงปลา เอ็ม สิบหก จอปังแตก เปลี่ยน เปลี่ยนไอ้ลูกเลื่อนมันไหม
อ๋อ
ตัดลำกล้องใส่ แปลงไหมมัด
อยู่อันนั้นอยู่ติด อะไรอำเภออะไรครับโขงเจียมครับติดลาวติดเขมร
กินเหล้า
ติดลาว โขงเจียม
ไปดิจะพานัดจะพาไปเขาชมรม
ไปนี่ผมมเป็นคนมักมวน
บ่
ไอ้ทินน่ะไปแน่นอนแต่ชวนมันอ่ะลาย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 เลย
ไปจะพาไปชมรมคนรักคนลงคนรักสาวเรา
เออ
ไปกับขันล่องปอก ล่องปอกเขาชมรมเลย
ไม่เอาอยู่ไม่กินน้ำมัน
เที่ยวลาวแต่ว่าลาวเป็นที่ที่ผมอยากไปมัน
แก้วพี่อยู่ข้างบนอยู่แล้วค่ะ
บ้านผมไม่ต้องไปถึงลาวหรอก
อ่ะ
เอ๊ะ
ใครจะกินขอด้วยได้ป่ะ
ลาว
แต่งตัวครับผม
เอาเลยเดี๋ยวเอาไปเอามาแช่
อันนี้อันนี้แก้วพี่นี้
แต่ผมเขาว่าได้
หน่อย
ทำไม
บ้านตัวเอง
ขออนุญาตได้ไหม
อาย
โอ้ย
มูก็จะมูก็เฮ็ดรีสอร์ทให้โอ้ยเพิ่นว่าตามยากไปก็หูหมด
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ตาย
พี่จะผัดแหนมค่ะ
สิไปนอนหม่องใดล่ะ
อืม
เออ
บ้านเจ้าของมันหูจักหมด
ใช่แล้ว
แม่นบ่ล่ะ
มาแล้วพี่เอกลงมาแล้ว
เย่
บ้านพี่
พี่ใจทะลุป่ะเนี่ยเรา
โอ้
มันเลือดมันยังไม่หยุดไหลอ่ะ
ไปเดี๋ยวเบอร์โทรมีเบอร์ตัวมีหยังโทรหา
เลยเราบ้างแหม เห็น
อ่าเดี๋ยวผมลองเบอร์ไว้
น้ำแข็งนี่ไม่ได้นึกถึงเราเลยนะ
มีหยังโทรหา
เลือดมันยังไม่หยุดไหล
อยู่อยู่หน่วยเดียวกับพี่เป็นครับที่เดียวกันมั้ย
อ๋อมันโดนไอ้นี่ไงว่าพี่ไปถูมัน
ตัวเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละหม่อง
รูมันใหญ่
อยู่เดียวกันแฟนผมอยู่ตอนคนไง
ใช่มันกัดเจ็บมัน
ก็มันดูดขนาดนั้น
แฟนผมอยู่คน
มันโดดแล้วเต็ม
แล้ว
ไหนพุงอะ
กลายเป็นควาย
อยู่ไอ้สน
หาย
เลยอ่ะ
ที่สองใช่ไหม
ยังอะ
ยางเลือดมันยังไหลอยู่
มีหยังโทรหาได้เลย
พี่เลือดที่ออกเลือดที่ออกเลือดแล้วนะ
ไงพี่
กับตำรวจนะ
เลือดเป็นลิ่มเลยโชกเลย
เป็นร้ายเดี๋ยวหลัง
สั่นจังเลยอะ
โอ้ยถ้าเป็นเขตภาคแปดพวกนี้
เสียเลือดมากเลยไหม
นี่หน้าทำไมเพลียเมื่อกี้ง่วงๆ
บอกได้มีเรื่องมีเล่าอ่ะ
ภาคแปดเนี่ยเหรอ
โห
เออ
มันดูดไปซะเต็มที่เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ที่รองผู้บัญชาการ
เราไม่เห็น
เสียเลือด
โอ้
ตัวมัน
หลังพี่แก้วหนึ่งอ่ะ
ใหญ่เท่านี้
ไหน
มีแก้วพี่ขอใบหนึ่งดิเอาโค้ก
กินแล้วไม่เก็บไว้ทำอะไร
แก้วแก้วอยู่ตรงตรงนั้นข้างนอกตรงนั้น
อะ
ลองดู
แทบจะเป็นลมใช่ไหมพี่ยัง
ไม่เอาไม่ฆ่ามันไปฆ่ามันทำไม
อุ้ย
ไหลมาในชุมพร
กินนิดนึง
จุดหันนครศรี
ทำอะไร
โอ้ยมันไม่เป็นแล้วนี่หว่า
ภาคเก่าแกเคยอยู่ภาคเก่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ค่ะพี่นิด
ที่ผมเอง
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ให้ทำ
พี่ยักษ์
จ้า
เรียบร้อย เอาคืนได้ไหม
พี่ไง
ที่ช่องใหญ่ๆนี่พี่อุ๋ยจอง
เฮ้ยระวังแป๊บซี่หกนิด
เอาแก้วคืนอ่ะ
ข้าวกินไม่ได้กินกันกินเป๊ปซี่กันแล้วเหรอ
ลองซ้อมๆดูก่อน
ทำไมอ่ะมันไม่เห็นเป็นเลยอ่ะปกติเห็นมันจะแบบเป็น
เขาอยู่ภาคเก่า
เอาให้ให้ยักษ์ดีกว่า
เยอะอ่ะ ได้ได้เดี๋ยวเขาเอาแก้วมา
เอาดีกว่า
ทำอะไรเปล่า
โหร้านกาแฟใช่ไหมขอกิน
ทำที่
ทำอะไรจ๊ะ
กาแฟ เอาหาระยะมังกร
เขาคุยได้
ใครจะหม่ำโค้กอีกบ้างคะ
แก
ทำไมอ่ะ ไม่ไม่ไม่หนวดมังกร
ไม่ใช
อันนี้ยังว่า
่
อ๋อครับไม่เป็นไร
มีใครอีกเอาอีกมาจะได้
ไม่ใช่มีอีก
พี่เอกเอาโค้กครับ
ไม่เคลียร์ได้ส่วน
เอาครับ
เอาโค้กไหมเอา
โค้ก
นี่ไง
แก้วมา
รถแบ่งน้ำหนักกันขึ้นได้ทางด่วนอ่ะเออ
รวมมาละ
ช้าช้าชง
เอา
ขอบคุณ
เอง
จริงๆ
ครับ
ไม่ได้ว่า
เออนี่ เส้นเบลเลอร์เลยเนี่ย
โอ้ค่ะไม่ได้ว่าอะไรทีเอา
เออเดี๋ยวหลังจะแบ่งให้แฟนมารับมั่งเลย ทีนี้ผมวิ่งประจำก็วงแหวนรอบนอก
โค้งหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เองเหรอ
มอเตอร์เวย์ ข้างในไม่ค่อยได้เข้าไป
มีน้ำเขียวต่อค่ะ
สอง สองทางหลวงเลยนะ
ไม่ขึ้นขึ้น
ตัดสิน
ขึ้นพระรามสองไงสะพานแขวนนะพระรามเก้า
ข้างใน
อ๋อ
ขึ้นไม่ไหวเลย
อืม
เคยเอาพวกขึ้นโอ้โหขึ้นแทบไม่ไหวอ่ะโอ้ตายห่าเลย